เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
พบกับรายการกองทุนสายบวก รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน จากบลจ. Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการกองทุนสายบวกนะคะ เชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงมีคำถามอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามถึงปรับตัวลดลงมากขนาดนี้นะคะ และอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดมีการปรับตัวลดลง และปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดที่น่ากลับเข้าไปลงทุนหรือยังนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับคุณกมลยศสุขุมสุวรรณนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนอาวุโสนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงคำถามในเรื่องของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ อยากจะถามพี่จุ้ยถึงเศรษฐกิจของตลาดหุ้นเวียดนามก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาพรวมของเศรษฐกิจเวียดนามในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง รวมถึงมุมมองของเศรษฐกิจเวียดนามในระยะข้างหน้าค่ะ
ครับดีครับถือโอกาสมาอัปเดตตัวสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาไตรมาสหนึ่งแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามเป็นไงบ้างนะครับก็เราเริ่มที่ตัวใหญ่สุดเลยของ GDP นะฮะก็ ปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 5.1% นะครับก็หลักๆแล้วมันมาจาก กลุ่มที่เรียกว่า manufacturing นะครับก็คือเป็น เรื่องของการผลิตและก็ส่งออกซึ่งตรงนี้เนี่ยฟื้นตัวได้แรงหลังจากที่มีการเปิดเมืองนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยจริงๆก็ฟื้นตัวไปตามคาดนะครับซึ่ง ตาม พยากรณ์มันจะเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงปลายปีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูจากการ forecast ของ GDP เนี่ยเวียดนามสามารถปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะโตได้มา 6-6.5% นะครับก็ต้องมาคอยดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับในขณะที่ถ้ามาดูตัวเลขอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจภาพรวมของเวียดนามที่เราน่าจับตามองนะก็จะมีตัวเลข PMI นะครับเพราะว่า PMI เนี่ยจะสะท้อนถึงการผลิตนะครับแล้วก็พวกเรื่องของการ manufacturing ในการส่งออกนะครับ PMI เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่เหนือระดับ 50 จุดนะครับมา 6 เดือนแล้วนะครับเวลาที่ PMI อยู่เหนือ 50 เนี่ยหมายถึงว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยังขยายตัวอยู่นะครับก็หมายความว่าสถานการณ์เรื่องของ อุตสาหกรรมต่างๆในเวียดนามเนี่ยยังไปได้ดีนะครับในขณะที่เรื่องของตัวการส่งออกเนี่ยยังโตได้ดีนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยโตได้ถึงเกือบ 15% 14.9 นะครับก็ ทำได้ดีตามคาดนะครับก็ผมคิดว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเครื่องจักรหลายๆเครื่องที่เราคาดหวังว่ามันจะโตเนี่ยก็ยังโตได้ดีนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะ เริ่มน่ากังวลหรือเริ่มน่าเป็นห่วงแต่ก็ยังไม่ที่สุดนะครับก็เรื่องของเงินเฟ้อนะครับเพราะว่า ตัวราคาน้ำมันที่มันปรับตัวขึ้นมาทุกๆเดือนเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน มกราคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มปรับตัวเร่งตัวขึ้นมาในเดือนมีนาคมอยู่ที่ประมาณสัก 2.41% นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องมานั่งจับตาดูแล้วว่า เงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการโตของเศรษฐกิจของเวียดนามหรือเปล่านะครับ
ก็ฟังดูเหมือนจะดีขึ้นในหลายๆส่วนแล้วแหละแต่ก็มีสิ่งที่เราต้องจับตากันเนาะก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามถึงปรับตัวลดลงเยอะจังเลยคะพี่จุ้ย
ครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับว่า ตัวตลาดหุ้นเนี่ยในช่วงประมาณสัก10กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ย ปรับตัวลดลงไปเกือบ 15% นะครับเกือบ 15% ไม่ฟังไม่ผิดนะครับ โดยเหตุต้นเหตุของการปรับตัวหรือ correction ด้วยความรวดเร็วของ ตลาดหุ้นเวียดนามรอบนี้เนี่ยมาจาก การที่รัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการ ปราบปรามพวกคอร์รัปชันพวกทุจริตนะครับในตลาดหุ้นแล้วก็เรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยที่มันเกิดขึ้นมาเรื่องจากตอนที่ผู้บริหารของ FLC Group เนี่ยโดนจับนะครับในข้อหาที่ ปั่นราคาหุ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการทำผิดกฎเรื่องของการ report การซื้อขายหุ้นของตัวเองนะครับอันนั้นก็จะเป็นต้นตอที่เริ่มเป็นเคสแรกๆเลยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะมีอีกหลายบริษัทที่โดนนะครับในตลาดหุ้นนะครับ อย่างอาทิเช่นชื่อว่า Louis Holding นะครับก็จะมีในนั้นก็จะมี Louis Land Louis Capital เนี่ย ผู้บริหารโดนจับในข้อหาที่ ปั่นหุ้นนะครับแล้วก็ อีกบริษัทหนึ่งชื่อตานโฮมินกรุ๊ปเนี่ย ผู้บริหารโดนจับเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาบริษัทของตัวเองเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไปออกบอนด์แล้วใช้ข้อมูลเท็จนะครับก็โดนหางเล่จับไปด้วยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้เกิด สภาพ ความกังวลในการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นมานะครับทำให้ แรงขายมหาศาลเนี่ยมาจากนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็ขายลงมานะครับ นอกจากนั้นก็คือว่ามีเรื่องของ margin call มาซ้ำเติมด้วยนะครับทำให้มันเร่งตัวในแต่ละรายวันเนี่ยเห็นตลาดหุ้นเวียดนามลงได้ถึงประมาณ 3% 5% เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยด้วยความที่ว่าหุ้นใหญ่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมีเวทหรือว่ามีน้ำหนักอยู่ในดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ รูปแบบการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า sentiment ของนักลงทุนรายย่อยในประเทศเนี่ยค่อนข้างเสียนะครับแล้วก็ คนยังไม่ค่อยมีความมั่นใจที่จะกลับมาซื้อหุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่า เราได้นักลงทุนต่างชาติที่เป็นขาขายเนี่ยมาหลายๆเดือนเนี่ยกลับมาซื้อนะครับกลับมาซื้อด้วยปริมาณที่ค่อนข้างเยอะผมเลยคิดว่าอันอาจจะเป็นทรายที่ค่อนข้างดีในระยะสั้นที่เราเห็นนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อนะครับ
ค่ะทีนี้อย่างที่พี่จุ้ยบอกไปว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยลงมา10กว่าเปอร์เซ็นต์ละตรงนี้เนี่ยมองว่าเป็นจุดที่น่าที่จะทยอยกลับเข้าไปสะสมแล้วยังคะหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่เรายังต้องระมัดระวังอยู่อีกบ้างหรือว่าปัจจัยอะไรที่พี่จุ้ยมองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นเวียดนามให้กลับขึ้นมาได้ค่ะ
ครับผมคิดอย่างนี้นะครับว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการที่จะมาปราบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็ถึงแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยจะเป็นผลลบนะฮะต่อ sentiment เนี่ยแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเป็นผลดีแน่นอนนะครับเพราะว่า ทางนายกรัฐมนตรีเขาเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะอยากโปรโมทเวียดนามให้ขึ้นมาเป็นสถานะ emerging market ในเร็ววันนะครับก็เลยต้องทำการเคลียร์หลังบ้านที่ ไม่ดีเนี่ยให้หมดในระยะสั้นๆนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วในระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาน่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจมากกว่านะครับว่า สถานการณ์จากตัวสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยส่งผลกระทบต่อตัวของ เศรษฐกิจเวียดนามยังไงนะครับทั้งเรื่องของการส่งออกแล้วก็เรื่องของพวกเงินเฟ้อนะครับอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามมากกว่านะครับในขณะที่ ข่าวของการจับกุมลักษณะนี้ผมคิดว่าเราอาจจะเดาไม่ค่อยได้นะครับเดาไม่ค่อยได้ทีนี้ถ้าจะหาจังหวะที่จะการเข้าไปซื้อเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเลเวลของ Index ณ ปัจจุบันเนี่ยที่ตกลงมาจากแนวรับทางจิตวิทยานะครับแถวๆสัก1350เนี่ยตกลงมาต่ำกว่านั้นแล้วนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเป็นค่า PE เนี่ยในปีนี้เนี่ยถือว่าต่ำกว่าระดับ 12 เท่าแล้วนะครับซึ่งถ้าเราเทียบกลับไปที่อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยที่ปีนี้อยู่ได้ระดับประมาณสัก 22% ผมถือว่า เลเวลของ VN Index หรือดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามณปัจจุบันเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูอย่างตอนแรกที่ผมบอกว่าปีนี้ GDP ของเวียดนามเนี่ยโตได้ถึง 6% นะครับถือว่าเป็น เศรษฐกิจที่โตเร็วนะครับแล้วก็แรงนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นเนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่มีผมคิดว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นเลเวลที่น่าสนใจสำหรับการซื้อในระยะยาวก็ได้นะครับ
ค่ะปัจจุบัน aspviet เนี่ยมีเน้นการลงทุนในกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนพอร์ตจากในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆตั้งแต่เราเห็นว่ามีข่าวลบในตลาดเนี่ยเราก็สิ่งที่เราทำกับ portfolio เราณปัจจุบันนะครับก็จริงๆมีการปรับถือเงินสดเพิ่มขึ้นมานะครับจากช่วงระยะประมาณ 5% เนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณสัก 10% นะครับเพื่อลดความผันผวนของตัวตลาดนะครับแต่ว่าพอ ดัชนีเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงต่ำกว่าเลเวลที่เราเห็นว่า มันเป็นแนวรับแล้วก็ทำให้ดัชนีอยู่แถวนี้ค่อนข้างถูกนะครับราคาหุ้นบางตัวเนี่ยปรับตัวลดลงมาเนี่ยค่า PE ต่ำกว่า 10เราก็มีการกลับเข้าไปซื้อบ้างนะครับในรายหุ้นที่เราชอบนะครับผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วในเชิงของ sector เนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่นะครับเรายังชอบกลุ่มธนาคารถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากข่าวลือว่าจะมีผู้บริหาร ธนาคารพาณิชย์บางรายโดนจับเนื่องจากมีช่วยมา support เรื่องของการปั่นหุ้นอะไรเนี่ยแต่ผมคิดว่า เราอะ ทำการ due diligence บริษัทที่เราลงธนาคารพาณิชย์ที่เราลงเนี่ยเป็นบริษัทรายใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็ เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีผู้บริหารที่มี ความเป็น professional สูงนะครับเราเลยคิดว่าบริษัทที่เราลงณปัจจุบันไม่ได้รับผลกระทบนั้นนะครับในขณะที่ ตัว sector อันดับ2ที่เราลงจะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็น developer หรืออสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มี balance sheet เนี่ยค่อนข้างที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะเพิ่มทุนในระยะสั้นด้วยผมก็คิดว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เราถือเนี่ยค่อนข้างอยู่ในสถานะที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อการที่ต้องออกบอนด์นะครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งที่เรามีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับจะเป็นกลุ่มของตัวโลจิสติกนะครับแล้วก็กลุ่มของกลุ่มค้าปลีกนะครับเพราะว่าเราคิดว่า ในช่วงระยะสั้นถ้าสถานการณ์ของเศรษฐกิจเวียดนามนะกระเตื้องขึ้นนะครับเรื่องของ retail sale นะครับมันปรับตัวดีขึ้นมาเนี่ยกลุ่มที่จะได้รับอานิสงส์ตรงๆน่าจะเป็นค้าปลีกมากกว่านะครับก็อันนี้ก็จะเป็น action ที่เราทำในช่วงที่ผ่านมากับกองทุน ASP เวียดนะครับ
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่สนใจการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะซึ่งอย่างที่พี่จุ้ยได้เรียนไปนะคะว่าจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เริ่มที่จะน่าทยอยกลับเข้าไปสะสมนะคะก็สามารถที่จะลงทุนได้นะคะผ่านกองทุน aspviet นะคะสำหรับรายละเอียดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะที่ ช่องทางต่างๆของเราหรือว่าจะติดต่อสอบถามนะคะเข้ามาที่ทางบลจ. Asset Plus โดยตรงก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วพบกันได้ใหม่กับรายการกองทุนสายบวกในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP FUND ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111